ต้องขอเรียนนะคะโครงการนี้เป็นโครงการประกันรายได้ข้าวนะคะ ประกันรายได้หมายความว่า รัฐบาลเนี่ย เราประกันรายได้ว่าเช่นยกตัวอย่างเช่นข้าวเจ้านะคะ ข้าวเปลือกเจ้าเนี่ยคุณจะได้ต้องมีเกษตรกรต้องมีรายได้เนี่ย10,000 บาทต่อตันอย่างเงี้ยนะคะ ข้าวหอมมะลิ 15,000 บาทต่อตัน ข้าวหอมจังหวัดหรือหอมมะลินอกพื้นที่เนี่ย14,000 บาทต่อตัน อันนี้พาณิชย์ยกตัวอย่างนะคะ หมายความว่าไม่รู้หรอกว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะขายข้าวในช่วงแต่ละช่วงเนี่ยได้เท่าไหร่ แต่สุดท้ายพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะต้องมีเงินเข้ากระเป๋าตามชนิดข้าวที่รัฐบาล โดยเป็นนโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ย ต่อสู้ทำเพื่อพี่น้องเกษตรกรมาโดยตลอดเนี่ยจะต้องมีเงินเข้ากระเป๋ารวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย ในราคาข้าวที่ ประกันรายได้เอาไว้นะคะ อันนี้เป็นหลักการของโครงการประกันรายได้นะคะ ในส่วนของพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เองเนี่ยเมื่อวานมีการจ่ายเงินงวดแรกนะคะ พาณิชย์ก็ได้มีโอกาสไปคุยกับเกษตรกรท่านหนึ่งนะคะที่ประสบเหตุน้ำท่วมพื้นที่นาเสียหายนะคะเขามีพื้นที่ใน27 ไร่ปลูกข้าวเจ้า เขาก็เก็บเกี่ยวข้าวของเขาเนี่ย ได้ประมาณ 6 ตันเศษๆนะคะ ไปขายที่โรงสีเนี่ยได้เงินมา ตันละ 5,000 กว่าบาทว่างั้นเถอะก็ได้เงินมาประมาณสัก 30,000 กว่าบาท พอตี 2ของคืนวันที่ 8 นะคะ ก็คือเช้ามืดวันที่ 9 น่ะ เมสเสจก็เด้งเข้ามาที่โทรศัพท์เขาว่าเงินประกันรายได้เข้า 31,400 กว่าบาท เขาบอกเขานอนไม่หลับเลยเขาดีใจมาก เขาฝากขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ผ่านพาณิชย์จังหวัดมาด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ เขาคุยไปเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาน่ะขนลุก ตอนพาณิชย์คุยกับเขานี้เราก็ตื้นตันใจไปด้วยนะคะอันนี้ เป็นโครงการที่ ทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยยังพอยิ้มได้ในภาวะที่เจอเหตุการณ์ที่ราคาข้าว ลดลงแบบนี้นะคะ หรือข้าวที่ประสบภัยจากน้ำท่วม เพราะว่าแม้ว่าพื้นที่คุณจะประสบภัยจากน้ำท่วมยังไงก็ตาม แต่คุณขึ้นทะเบียนไว้เท่าไหร่ แจ้งเก็บเกี่ยวไว้เท่าไหร่ คุณจะได้ประกันรายได้ในจำนวนเต็มตามกรอบของโครงการนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เขาเนี่ยดีใจมาก เขาชื่นใจหายเหนื่อยนะคะ เขาใช้คำพูดประมาณว่าเหมือนเทวดามาโปรดประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เพราะนั้นก็ยืนยันค่ะว่าเป็นโครงการที่ดีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีความสุขที่ได้รับ ความช่วยเหลือจากโครงการประกันรายได้ข้าวค่ะ